สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับนะคะ 5 วิธีในการดูแลเมื่อเกิดอาการผมร่วงค่ะ เพื่อนๆคะผมเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่บอกถึงบุคลิกของเราแล้วก็บอกถึง เขาเรียกความมั่นใจนะคะให้กับเราด้วย ดังนั้นถ้าเกิดปัญหากับเส้นผมก็เหมือนเกิดปัญหากับตัวเราโดยตรง ดังนั้นนะคะ เมื่อเราเกิดอาการผมร่วงซึ่งคุยไปในคลิปก่อนแล้วเนี่ยนะคะสำหรับสาเหตุเนี่ยวันนี้เรามาดู 5 วิธีในการ ดูแลเมื่อเกิดอาการผมร่วงค่ะ เมื่อเพื่อนๆเกิดอาการผมร่วงสิ่งที่ควรทำเป็นลำดับแรกนะคะเพื่อนๆนั่นก็คือปรับพฤติกรรมในการรับประทานอาหารค่ะ อย่างที่ทราบว่าผมนะคะมีส่วนประกอบของโปรตีนนะคะแล้วก็เคราตินอยู่ในเส้นผมเนี่ยนะคะ การรับประทานอาหารเนี่ยจะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ผมของเราเนี่ยเงางามได้ โดยเฉพาะการรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วโปรตีนในวัยของพวกเรา ต้องเน้นในวัยของพวกเรานะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คืออยากบอกว่าวัยของเราเนี่ยก็เข้าสู่วัยกลางคนแล้วนะคะ เลข4เลข5นะคะ แล้วก็เตรียมเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้วนะคะสำหรับบางคนที่อยู่ในวัยผู้สูงวัยแล้วเนี่ยก็การรับประทานโปรตีนที่ดีก็ควรทานโปรตีนที่มาจาก ปลานะคะ หรือทานโปรตีนที่มาจากพืชนะคะ ก็จะเป็นการดีที่สุด รวมทั้งโปรตีนที่มาจากถั่วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลดีกับร่างกายของเรามากกว่าที่จะทานโปรตีนที่มาจากสัตว์ใหญ่นะคะ ดังนั้นพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยระบบย่อยอาหารต่างๆ ระบบดูดซึมต่างๆของเราเนี่ยมันจะทำงานได้น้อยลงนะคะ ดังนั้นการปรับพฤติกรรมการทานเนี่ยโปรตีนก็เป็นส่วนสำคัญสำหรับวัยอย่างเรามากๆค่ะ โดยเฉพาะคนที่เริ่มเข้าสู่สูงวัยแล้ว หรือคนที่ออกกำลังกายมากๆเนี่ยก็ต้องเน้นโปรตีนนะคะเพื่อนๆนะคะ และนอกจากนี้อาหารรสอ่อนไม่ทานอาหารรสจัดเกินไป คือโดยปกติอาหารรสอ่อนเนี่ยมันจะถูกบังคับโดยวัยอยู่แล้วค่ะลุงเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ อย่างเช่นตัวลุงเองสมัยที่เป็นสาวๆวัยรุ่นเนี่ยก็จะชอบทานอาหารรสจัดค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ทานอาหารรสจัดไม่ได้มากแล้วค่ะ นานๆคือทานแทบไม่ได้ค่ะ เผ็ดหน่อยก็ไม่ค่อยได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลิ้นของเราเนี่ยมันจะไวต่อการสัมผัสไวต่อการกระตุ้น แล้วก็พอเราสูงวัยแล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าต้องทานอาหารลดบางลงค่ะ แล้วก็ไม่จัดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้มันก็เป็นการบังคับโดยปริยาย การทานอาหารรสจัดเนี่ยส่งผลอะไร ส่งผลก็คือมันทำให้เรามีโอกาสเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้ค่ะ ซึ่งโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยทำงานไม่ปกตินะคะ แล้วก็โดยเฉพาะระบบการไหลเวียนเลือดเนี่ยก็จะส่งผลเกี่ยวกับการนำสารอาหารไปสู่ร่างกายส่วนต่างๆ โดยเฉพาะผมของเราค่ะนะเป็นส่วนปลายเนี่ยการนำพาสารอาหารนะคะ มันก็จะไม่ดีเหมือนเดิม ดังนั้นนะคะ การรับประทานอาหารรสอ่อนเนี่ยก็จะช่วยค่ะที่จะทำให้เรา ลด หรือไม่ทำให้เราเกิดเป็นความดันโลหิตสูงนะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะก็ทานอาหารที่ส่งเสริมอย่างเช่นมีธาตุเหล็กสังกะสีอย่างเงี้ยค่ะก็จากผักใบเขียวนะคะที่เราควรทานเพิ่มเติมซึ่งถ้าเราทานเป็นประจำเนี่ยก็ไม่ขาดอยู่แล้วนะคะแล้วในส่วนนี้นะคะเพื่อนๆในข้อในเรื่องของการปรับพฤติกรรมการทานเนี่ยนอกจากจะช่วยให้ผมเราเงางามดีแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้ดีด้วยค่ะในระบบอื่นๆก็จะทำงานได้ดีตามมาค่ะแล้วก็ข้อที่2ค่ะ ในวิธีที่2ในการดูแลเมื่อเราเกิดอาการผมร่วงนะคะก็คือ หลีกเลี่ยงการพฤติกรรมที่ก่อให้เกิด เขาเรียกว่าทำร้ายเส้นผมค่ะอย่างเช่นการขยี้ผมหลังสระนะเอาผ้าขนหนูเนี่ยขยี้ผมแรงๆคือบางคนชอบขยี้ผมแรงๆนะคะหรือนะคะการหวีผมในขณะที่ผมเปียกนะคะผมหวีแรงๆนะคะเราควรใช้หวีห่างนะแล้วก็ไม่ขยี้ผมนะคะแล้วก็งดการใช้ไดร์เป่าผมบ่อยๆนะคะรวมทั้งการดัดผมการทำสีเนี่ยค่ะถ้าเป็นไปได้นะคะก็ควรที่จะทำให้น้อยลงถ้างดไม่ได้นะคะแต่ถ้างดได้ก็ควรงดนะคะแล้วก็ใช้วิธีทางธรรมชาติรวมทั้งนะคะการสระผมด้วยน้ำอุ่นเนี่ยนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ควรสระผมด้วยน้ำธรรมดานะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือเป็นพฤติกรรมที่จะช่วยให้ดูแลถนอมเส้นผมของเรานะคะแล้วก็ทำให้ผมของเราไม่ร่วงมากขึ้นนะคะและนอกจากนี้ค่ะก็ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเคราตินในการดูแลเส้นผมค่ะซึ่งในท้องตลาดตอนนี้มันก็มีเยอะแยะแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะเราก็อาจจะมีการหมักบ้างสัปดาห์หนึ่งหมัก1ครั้งหมักเองก็ได้ค่ะเดี๋ยวนี้ถ้าเราไม่อยากไปร้านทำผมเนี่ยนะคะเขาก็ มีอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราเนี่ยทำได้เองเยอะแยะค่ะนะคะเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะคะอันนี้ก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ลองสังเกตนะคะว่าบางทีนะคะเพื่อนๆใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่มัน ทำให้ผมร่วงคือบางคนแค่เปลี่ยนยาสระผมเปลี่ยนแชมพูเนี่ยผมก็ร่วงก็ลองสังเกตนะคะว่าเราใช้ยี่ห้อไหนแล้วมันดีกับผมของเราก็ใช้ยี่ห้อนั้นค่ะนะคะแล้วส่วนวิธีที่4ก็คือหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์แล้วก็บุหรี่ค่ะ การที่เราดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็บุหรี่เนี่ยมันส่งผลต่อระบบของหลอดเลือดค่ะเพื่อนๆทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งตัวกันนำสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายก็ไม่ดีนะคะแล้วเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเส้นผมอะค่ะอย่างที่บอกว่ามันอยู่ส่วนปลายเนี่ยถ้าเพื่อนๆหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์แล้วก็บุหรี่ได้เนี่ยก็จะดีมากๆค่ะนะคะแล้ววิธีสุดท้ายก็คือ ปรับสภาพจิตใจค่ะทำให้จิตใจเนี่ย เรียกว่าสบายมีความสุขนะคะซึ่งในส่วนนี้มันต้องฝึกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ความเครียดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคผมร่วงได้นะคะเพราะฉะนั้นการปรับสภาพจิตใจเนี่ยเราอาจจะต้องปรับสมดุลของตัวเราเองไม่ว่าในเรื่องของการงานในเรื่องของ ครอบครัวในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ของเราที่ให้มันสมดุลนะคะเพื่อนๆนะคะ ในส่วนตรงนี้อาจจะต้องบอกว่ามันก็ต้องอาศัยการปรับนะคะการปรับตัวหรือการที่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของศาสนาเข้ามาช่วยนะคะคำสอนของศาสนาเข้ามาช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยปรับสภาพจิตใจแล้วก็สามารถปล่อยวางถ้าในทางพุทธเนี่ยเราก็เรียกว่าการปล่อยวางให้ได้ซึ่งตรงนี้นะคะมันก็จะช่วยได้มากเลยค่ะที่จะทำให้เรา ลดความเครียดลงนะคะเราทำให้เรารู้สึกตัวว่าเอ้ยไม่ได้ถ้าคิดแบบนี้เราเครียดความเครียดมันไม่ดีกับตัวเราดังนั้นนะคะเพื่อนๆตรงส่วนนี้ก็คือวิธีในการดูแลตัวเองนะคะเมื่อเกิดอาการผมร่วงนะคะซึ่งจริงๆแล้วลุงพอพูดแล้วเนี่ยก็อยากบอกว่าทั้ง5วิธีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของผมร่วงทั้งนั้นนะคะเท่านั้นนะคะแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่ถ้าเราทำได้เนี่ยมันก็จะส่งผลดีกับระบบต่างๆในร่างกายด้วยค่ะดังนั้นในวันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากเพื่อนๆเนี่ยเป็นข้อมูลที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะช่อง Belly for You รายการ Bellys Healthy ของเราในทุกๆวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ